สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนจะได้เรียนรู้ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาค่ะ ตอนที่1นะคะ ซึ่งเมื่อนักเรียนเรียนจบในครั้งนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาระยะเวลานะคะ โดยใช้การเขียนภาพเนี่ยประกอบนะคะได้ค่ะนักเรียน ก่อนอื่นนะคะ ครูขอทบทวนการอ่านตารางเวลาที่เราเรียนกันไปในครั้งที่แล้วสักนิดนึงก่อนนะคะ นักเรียนจำรูปร่างของตารางเวลาได้ไหมคะ ซึ่งจะมีหลายแบบด้วยกันนะคะ วันนี้ครูก็จะนำมาเป็นตารางเวลาเดินรถโดยสารภาคตะวันออกของบริษัทขนส่งจำกัด 999 ค่ะ ซึ่งในตารางเวลานะคะ เราก็ต้องดูก่อนถูกต้องไหมคะนักเรียนว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะคะ ซึ่งดูจากตารางเนี่ยก็จะมีส่วนของเส้นทางนะคะ มีค่าโดยสารเป็นบาทนะคะ ระยะทางเป็นกิโลเมตรค่ะระยะเวลาเดินทางเป็นชั่วโมงค่ะ แล้วก็เวลาที่รถออกด้วยค่ะ ซึ่งจะมีเส้นทางก็คือกรุงเทพนะคะ จตุจักรถึงจันทบุรีนะคะ ค่าโดยสาร 187 บาท ระยะทาง 249 กิโลเมตร ระยะเวลา 4 ชั่วโมง ซึ่งมีเวลาออกทั้งหมด 3 เวลาด้วยกันนะคะ แล้วก็มีเส้นทางกรุงเทพจตุจักรถึงตราดนะคะ แล้วก็กรุงเทพเอกมัยถึงตราดนะคะ ซึ่งจะมีค่าโดยสารระยะทางระยะเวลาในการเดินทางและเวลาที่รถออกแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบคำถามกันดีกว่าค่ะนักเรียนทวนกันนิดนึงนะคะ ข้อที่1ค่ะ รถโดยสารจากกรุงเทพจตุจักรไปจันทบุรีมีวันละกี่เที่ยวคะ นักเรียนลองไปดูค่ะ มีวันละกี่เที่ยวคะนักเรียนเวลาที่รถออก ถูกต้องแล้วค่ะ มี3เที่ยวนั่นเองค่ะ จากนั้นเขาถามเราต่อว่า โดยเที่ยวแรกออกเวลาเท่าไหร่คะ 6:30 น.นั่นเองค่ะ เที่ยวสุดท้ายออกเวลาใดคะ ใช่แล้วค่ะ 14 นาฬิกานั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน มาดูอีกคำถามหนึ่งค่ะ ถ้าฝนขึ้นรถเที่ยวแรกของกรุงเทพจตุจักรไปจันทบุรี และจอมขึ้นรถจากกรุงเทพเอกมัยไปตราดนะคะ คนที่ไปจุดหมายปลายทางนะคะ คนที่ไปถึงจุดหมายปลายทางก่อนเนี่ยคือใคร ระหว่างฝนกับจอมค่ะ ฝนเนี่ยขึ้นรถจตุจักรจันทบุรีนะคะ จอมขึ้นรถเอกมัยตราดค่ะ ใครจะไปถึงจุดหมายก่อนกันคะ ใช่แล้วค่ะ จอมนั่นเองค่ะ จอมจะไปถึงเวลาเท่าไหร่คะ จอมเนี่ยออกตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถูกต้องไหมคะ 4 นาฬิกาใช้เวลาเดินทาง 6 ชั่วโมง ฉะนั้นจอมเนี่ยจะไปถึงก่อนนั่นเองค่ะ นักเรียนพอจะจำได้ใช่ไหมคะ ในการอ่านตารางเวลาและตอบคำถามนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ นักเรียนสังเกตดีๆ และอ่านดีๆนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ เรามาดูโจทย์ปัญหาข้อแรกกันค่ะนักเรียน ข้อที่1นะคะ ครูเนี่ยให้นุชนะคะทำข้อสอบค่ะ โดยนุชเนี่ยเริ่มทำข้อสอบเวลา 13:50 น.และใช้เวลาทำ 45 นาที นุชทำข้อสอบเสร็จเวลาใดคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือนุชทำข้อสอบเสร็จเวลาใด โดยเขาบอกมาว่าเริ่มทำเวลา 13:50 น.และใช้เวลาทำ 45 นาทีค่ะ สำหรับครั้งนี้นะคะ เราจะใช้ภาพนะคะ ใช้ภาพประกอบในการคำนวณค่ะนักเรียนนะคะ เรามาแก้ปัญหากันค่ะ เริ่มต้นนะคะ นุชทำข้อสอบเวลา 13:50 น.นักเรียนขีดเส้นเวลาเลยนะคะ 13:50 น.ค่ะ เริ่มทำ เมื่อ 13:50 น.เมื่อผ่านไป 10 นาทีนะคะ ก็จะเป็น 14 นาฬิกานั่นเองนะคะ ผ่านไป 10 นาทีก็จะกลายเป็น 14 นาฬิกา ฉะนั้นนุชเหลือเวลาทำอีกเท่าไหร่คะ ผ่านไป 10 นาทีแล้ว เขาใช้เวลา 45 นาที ยังเหลืออีก 35 นาทีถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นจาก 14 นาฬิกานะคะ ผ่านไปอีก 35 นาทีก็จะเป็น 14:35 น.นั่นเองค่ะ ดังนั้นนุชทำข้อสอบเสร็จเวลาใดคะ 14:35 น.นั่นเองค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ เราใช้ภาพในการคำนวณนะคะ ในการแก้ปัญหานะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะนักเรียนลองดูอีกครั้งนะคะสำหรับข้อนี้นะคะ เราเริ่มต้นโดยการใช้เวลาเริ่มต้นในการทำข้อสอบของนุชก่อนค่ะ นั่นคือ 13:50 น. 13:50 น.เนี่ยเมื่อผ่านไป 10 นาทีก็จะเป็น 14 นาฬิกาถูกต้องไหมคะ ตรง ซึ่งเราจะให้ไปอยู่ที่ 14 นาฬิกาก่อน เพื่อง่ายต่อการดูเวลาในถัดไปนะคะ ผ่านไป 10 นาทีนั่นแสดงว่ายังเหลืออีก 35 นาที เพราะเขาใช้เวลาทั้งหมด 45 นาทีนะคะ ฉะนั้นจาก 14 นาฬิกาผ่านไป 35 นาทีก็จะเป็นเวลา 14:35 น.นั่นเองนะคะ ดังนั้นนุชทำข้อสอบเสร็จเวลา 14:35 น.นั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยนะคะ เราไปดูโจทย์ปัญหาต่อไปกันค่ะ ปัจจุบันแม่มีอายุ 35 ปี 2 เดือนนะคะ และลูกมีอายุ 11 ปี 10 เดือน แม่คลอดลูกเมื่อแม่อายุเท่าใด คำถามคืออะไรคะ แม่คลอดลูกเมื่ออายุเท่าใด โดยสิ่งที่โจทย์บอกก็คือ ตอนนี้เนี่ย ปัจจุบันเนี้ยแม่อายุ 35 ปี 2 เดือน และลูกที่คลอดออกมาแล้วนะคะ ปัจจุบันอายุ 11 ปี 10 เดือนค่ะ เขาถามวันที่แม่คลอดค่ะ ว่าแม่มีอายุกี่ปีนะคะ ลองมาดูกันค่ะ ฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยเราต้องคิดย้อนกลับไปนะคะ จากปัจจุบันเนี่ยย้อนกลับไปถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเราต้องเริ่มที่ปัจจุบันก่อนค่ะ แล้วค่อยย้อนกลับไป ปัจจุบันแม่มีอายุ 35 ปี 2 เดือนนะคะ ฉะนั้นย้อนกลับไป 2 เดือนก่อนนะคะ เพราะว่ามีเศษ 35 ปี 2 เดือนถูกไหม ฉะนั้นเราย้อนกลับไป 2 เดือนก่อน แม่ก็จะอายุเท่าไหร่คะ 35 ปีค่ะ เราต้องย้อนกลับไปให้เท่าอายุของลูกนะคะ คราวนี้เราย้อนกลับไป 11 ปีเลยค่ะ 11 ปี 11 ปี 35 ลบ 11 ปี ย้อนกลับไปอีก 11 ปีก็จะเป็น 24 ปีนั่นเอง ตอนนี้แม่อายุ 24 ปีแล้วนะคะ ครบอายุลูกที่ย้อนกลับไปหรือยังคะ ตอนนี้เราย้อนกลับไป 11 ปีกับ 2 เดือนถูกต้องไหมคะ แต่ลูกเนี่ย 11 ปี 10 เดือน ฉะนั้นยังขาดอีก 8 เดือนค่ะ ฉะนั้นเราย้อนกลับไปอีก 8 เดือนค่ะ ดังนั้นแม่มีอายุเท่าไหร่คะในตอนที่คลอดลูก 23 ปี 4 เดือนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าลูก 11 ปี 10 เดือนนะคะ เราจะย้อนกลับไปก็คือ 8 เดือน 11 ปี แล้วก็ 2 เดือนนะคะ ซึ่งเท่ากับอายุลูกพอดี ทำให้เราทราบว่าแม่เนี่ยคลอดลูกตอน 23 ปี 4 เดือนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยนะคะ เรามาดูโจทย์ปัญหาต่อไปกันค่ะ ระยะทางจากบ้านถึงตลาด 3 กิโลเมตรนะคะ เต้ใช้เวลาเดิน 36 นาที เฉลี่ยแล้วระยะทาง 1 กิโลเมตร เต้ใช้เวลาเดินกี่นาที เขาอยากทราบว่า 1 กิโลเมตร เต้ใช้เวลาเดินกี่นาที ซึ่งการเดินไปตลาดเนี่ย 3 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งเต้ใช้เวลาเดินทั้งหมดเลยเนี่ย 36 นาที ฉะนั้นเราจะมาวาดภาพประกอบกันนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 3 ช่องนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เราจะใช้เวลา 36 นาที และ 3 ช่องนี้เราจะแบ่งออกเป็น 1 กิโลเมตร 1 กิโลเมตร 1 กิโลเมตรนะคะ เพราะว่าเขาใช้ทั้งหมด 3 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ แบ่งออกเป็น 1 กิโลเมตรเท่าๆกันนะคะ เฉลี่ยแล้วนะคะ นั่นก็คือการหาร 3 นั่นเองค่ะ 36 หาร 3 หรือแบ่งออกเป็น 1 กิโลเมตร ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 12 นาที 12 นาที 12 นาทีนั่นเองค่ะ แสดงว่า 1 กิโลเมตรเนี่ยเต้จะใช้เวลาเดิน 12 นาทีนั่นเองนะคะ เพราะ 12 บวกกัน 3 ครั้งก็จะได้ 36 นั่นเอง หรือเราใช้วิธีใช้ 36 หารด้วย 3 นะคะ แบ่งออกเป็น 3 นะคะ ก็จะได้ 12 นาทีเช่นเดียวกันค่ะ มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียน ลุงฉีดยาป้องกันแมลงในแปลงผักนะคะ วันที่ 28 มกราคมค่ะ หลังฉีดยาแล้ว 14 วัน จึงเก็บผักไปขายได้นะคะ ลุงเก็บผักขายได้อย่างเร็วที่สุดเมื่อใด เมื่อใดที่ลุงจะเก็บผักขายได้นะคะ เราลองมาวาดกันค่ะ เป็นภาพประกอบกันนะคะ เริ่มต้นจากวันที่ 29 มกราคมค่ะ ทำไมถึงเริ่มวันที่ 29 เพราะว่าวันที่ลุงฉีดยาเนี่ยก็คือวันที่ 28 มกราคม เขานับจากวันที่หลังจากฉีดยาแล้วนะคะ ฉะนั้นเราต้องเริ่มจากวันถัดไปก็คือ 29 มกราคมนั่นเอง 29 มกราคมเนี่ยเรานับไปให้ถึงสิ้นเดือนมกราคมก่อนนะคะ ซึ่งผ่านไป 3 วันก็จะเป็น 31 มกราคมนั่นเองค่ะ 3 วันปุ๊บนะคะ เรายังเหลือเวลากี่วันนะคะ 14 วันถูกต้องไหมคะ ไปแล้ว 3 วัน ฉะนั้นเรายังขาดอีก 11 วันค่ะ จากวันที่ 31 มกราผ่านไป 11 วัน ก็จะเป็นวันที่เท่าไหร่คะ 11 กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ดังนั้นลุงเก็บผักได้เร็วที่สุดก็คือวันที่ 11 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าการใช้ภาพประกอบเนี่ยจะสามารถทำให้เราหาคำตอบของโจทย์ปัญหาด้านของเรื่องเวลาเนี่ยได้นะคะนักเรียน นักเรียนลองดูความสัมพันธ์เกี่ยวกับเวลาดีๆ อ่านโจทย์ดีๆว่าเขาถามอะไรและให้อะไรเรามาบ้างนะคะ ก็จะสามารถหาคำตอบได้ง่ายดายค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือ ในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานะคะ ต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของหน่วยเวลา การเปลี่ยนหน่วยเวลา ขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะทางคณิตศาสตร์นะคะ และถ้าเราใช้ภาพประกอบนะคะ เราก็สามารถหาคำตอบได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะนักเรียน นักเรียนลองไปฝึกทำดูนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูก็มีงานมามอบหมายให้นักเรียนได้ทำนะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มที่ 1 นะคะ ในหน้า 108 และ 109 ค่ะนักเรียนมี 2 หน้านะคะ นักเรียนจะได้ฝึกการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้ภาพประกอบกันค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปที่ชัดเจน และส่งงานมายังไลน์ส่วนตัวของครูทรายค่ะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ